สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นเมนูอาหารจานเดียว ข้าวผัดปลาหมึกค่ะ กับพริกน้ำปลาของแม่เนาะแม่ทำให้นี่เยอะเลยค่ะ เพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้นี้ร้อนๆเลยเพื่อนๆ ผัดเองอยากกินแบบ พริกน้ำปลาแม่แบบเปรี้ยวๆเนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยราดไปอย่างนี้เลยค่ะ มาจ้ะหาข้าวมานั่งกินกันนะคะเพื่อนๆ เข้ากันค่ะ ปลาหมึกนี่แม่ส้มลวกก่อนนะคะ ลดคอเลสเตอรอลเนาะ กระเทียมกับพริกเยอะๆเลยค่ะ แม่จุกแม่จุก ทำพริกน้ำปลาอร่อยมาก บอกแม่ว่า ขายข้าวไลน์แมนไหม <laughs> ข้าวไข่ต้มเน้นพริกน้ำปลา ไม่ได้ผัดใส่ค่ะ เอามาแก้ม ตายแล้วเพื่อนๆ เวลาทำข้าวผัดแม่ส้มชอบกินใส่ผักคะน้าด้วยค่ะ อร่อยดี คะน้าฮ่องกงเอาไปผัดปลาหมึกก็อร่อยนะคะ คะน้าฮ่องกงผัดปลาหมึกใส่กระเทียมเยอะๆเพื่อนๆแม่ส้มเคยไปกินที่ร้าน ชื่อดังเลยแหละแต่มันแพงมากเลยพอกลับบ้านมา จัดการเลยค่ะ จำเขามาว่าเขาใส่อะไรอะไรอะไรแล้วมาทำกินเอง แซ่บค่ะ แม่ทำพริกน้ำปลาอร่อยด้วยค่ะ ปลาหมึกนี่ก็สดค่ะ ซื้อแถวบ้านร้านประจำร้านน้องจอย ตอนผัดลวกก่อนนะคะเพื่อนๆ แล้วมันจะแบบ ไม่เป็นน้ำค่ะ พวกข้าวผัดอย่างเงี้ย เวลาแม่ส้มผัดนะคะ จะไม่ค่อยใส่ซอสหอย ไม่ค่อยใส่ ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างเงี้ย ใส่ผงปรุงรส แล้วก็ ใส่เกลือแค่นั้นค่ะ น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่ หั่นปลาหมึก เคี้ยวไม่ดีอาจติดคอตายนะ <laughs> ชิ้นใหญ่เบิ้มเลยเพื่อนๆ ข้าวผัดพริกน้ำปลาเปรี้ยวๆ สุดยอดเลยค่ะ แม่ส้มเป็นคนกินเปรี้ยวเนาะ ปลาหมึกกรอบ กรอบเด้งเลยค่ะ ผัดเยอะเลยค่ะ ให้กินทั้งบ้านเลย เดี๋ยวเสียใจ หวานมาก กราบขอบพระคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ